อ่าสวัสดีนะครับผมกลับมาอยู่กับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในคาบสุดท้ายแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์เนาะก็หวังว่าโควิดคงจะหมดสักทีนะครับผมเราจะได้ไปเรียนตามปกติสักทีครูแบงค์ก็ขี้เกียจจะสอนออนไลน์แล้วนะครับอ่ะมาเราไปเรียนออนไลน์กันเถอะ นะครับวันนี้เราก็ยังอ๋ออันนี้เป็นการบ้านเนาะเดี๋ยวปุ๊บอ่ะนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน สัปดาห์สุดเอ่อสัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมก็เรื่องของการคูณพหุนามวันนี้ครูแบงก์ก็จะพามาอยู่กับตัวที่คิดว่าน่าจะเป็นการคูณนะครับผมที่มีความซับซ้อนมากที่สุดเลยเท่าที่สามตัวที่เราเรียนมาก็คือการคูณพหุนามกับพหุนามนั่นเองนะครับผมพหุนามทบทวนนิดนึงพหุนามก็คือเอ่อเอกนามเนี่ยนะครับผมที่อยู่ในวงเล็บเดียวกันเนาะ ที่อยู่ในวงเล็บวงเล็บเดียวกันนะมากกว่าสองตัวขึ้นไปนะครับผมถ้าเกิดมันอยู่ติดกันอยู่ด้วยกันในกลุ่มก้อนเดียวกันเราจะเรียกส่วนนั้นว่าเป็นพหุนามนะครับผมอ่ะเราไปดูตัวอย่างในเวอร์ชั่นที่เป็นอะไรที่มันง่ายๆกันก่อนเลยเห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าเนี่ย x บวกสี่อันเนี้ยในวงเล็บเดียวนะ x ก็เป็นพหุนามสี่เอ้ย x ก็เป็นเอกนามนะครับผมสี่เราก็เป็นเอกนามเอกนามกับเอกนามอยู่ด้วยกันมันเลยกลายเป็นพหุนามนั่นเองเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็น ห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ก็เป็นเอกนามสองเฉยๆก็เป็นเอกนามนะครับผมเมื่อเอกนามกับเอกนามอยู่ด้วยกันเนี่ยแน่นอนมันก็คือต้องกลายเป็นพหุนามนั่นเองวิธีการทำเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผม ก็คือ เราก็จับมันคูณกระจายเข้าไปอย่างเงี้ย x ใช่ไหมครับเราก็คูณกระจายเข้าไป แต่ว่าเราจะไม่คูณแค่ตัวด้านหน้าตัวเดียวนะครับผมเราจะคูณเข้าไป ทั้งสองตัวของวงเล็บด้านหลังเลยในทางกลับกันนะครับผมในทางเดียวกันสี่เนี่ยตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยสี่ตัวเนี้ยเราก็ทำการคูณเข้าไปข้างในอีกเหมือนกันนะครับผมก็คือคูณกันสองสามรอบเลยนะครับผมอ่ะ นะครับผมเห็นว่าเนี่ยเราก็คือการคูณกระจายเข้าไปในทุกๆตัวนะครับผมอ่ะ มองภาพอย่างนี้อาจจะงงนะครับผมอ่ะ เรามาคูณตัวนี้กันก่อนนะครับผม x บวกสี่ใช่ไหมคูณอยู่กับ ห้า x กำลังสองก็คือเราคูณ x กระจายเข้าไปในทุกๆตัวก่อนนะครับผมอ่ะครูแบงค์ขออนุญาตเขียนวงเล็บข้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะ ค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะเอา x ก่อนนะเอาส่วนของเป็นวงเล็บ x ก่อน x นะครับผม x คูณอยู่กับอะไรคูณอยู่กับ ห้า x นะครับผมอ่ะได้วงเล็บแรกแล้วอ่ะ x ต่อมา x ก็คูณกับสองใช่ไหมก็คือ x คูณอยู่กับสองนะครับ ต่อมาสี่ครูแบงค์จะเปลี่ยนปากกาแล้วนะอ่ะสี่นะครับผมสี่ สี่คูณอยู่กับอะไรสี่ก็สี่ก็คูณอยู่กับ ห้า x เหมือนเดิมนะครับผมสี่คูณกับ ห้า x นะครับผมสี่ตัวนี้ก็คูณกับอะไรอีก สี่ตัวนี้ก็คูณอยู่กับสองอีกเหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่แบบนี้เป็นต้น ปึ๊บ อ่ะนะครับเดี๋ยวครูแบงค์เปลี่ยนสีปากกาให้ดูนะครับผมเราจะได้เข้าใจกันง่ายๆเมื่อกี้ครูแบงค์ใช้สีดำอาจจะแบบงงกับการคูณ x เดี๋ยวใช้เป็นปากกาสีแดงเลย นะครับผมอ่ะ x คูณอยู่กับ ห้า x นะครับผมปึ๊บอ่ะแล้วก็ x คูณอยู่กับสองนะครับผมปึ๊บเห็นไหมว่าเนี่ยส่วนที่เป็นปากกาแดงนะครับผมเนี่ยส่วนที่เป็นปากกาแดงเนาะที่ครูแบงค์คูณโยง x เข้ามา x ก็คูณอยู่กับ ห้า x x ก็คูณอยู่กับสองสีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินก็ สี่คูณอยู่กับ ห้า x แล้วก็สี่ก็คูณอยู่กับสองนะครับผมอ่ะมันอาจจะมีความงงในเรื่องการคูณนะครับผมแต่ เมื่อเราคูณแบบนี้ได้ปุ๊บเราก็ทำการคูณข้างในวงเล็บตามปกติเลยนะครับผมอ่ะแบบนี้ใช่ไหมห้าไม่มีตัวคูณด้วยก็เขียนห้าไว้เลยตรงๆนะครับผม x x คูณอยู่กับ x ใช่ไหมครับอันนี้เลขชี้กำลังถ้าไม่ได้เขียนไว้ก็คือหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ก็คือหนึ่งเนาะฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปทำอะไรกันเอ่ยนำเลขนำเลขชี้กำลังไปบวกกันหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นสองนะครับผมอ่ะต่อมา x คูณอยู่กับสองใช่ไหมครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสอง x เนาะไม่เขียน x สองนะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยเลขสัมประสิทธิ์จะต้องอยู่ข้างหน้าเสมอซึ่งสองตัวเนี้ยเป็นจำนวนเต็มอะไรเต็มบวกแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกคั่นเอาไว้นะครับผมต่อมา ต่อมานะครับผม สี่คูณกับห้า สี่คูณห้าได้อะไรสี่คูณห้าได้ยี่สิบนะครับผม x ไม่มีตัวคูณก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรก็เขียน ไว้เฉยๆนะครับผมซึ่งห้าคูณสี่เนี่ยอันนึงเป็นบวกอันนึงก็เป็นบวกคูณกันผลลัพธ์ก็ได้ออกมาก็ต้องเป็นบวกนะครับผมอ่ะสี่คูณสองเป็นอะไรสี่คูณสองเป็น แปดนะครับผมแปดเป็นจำนวนเต็มบวกก็เขียนบวกคั่นเอาไว้สังเกตตรงนี้ไหมสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับว่า ตรงนี้เนี่ย เห็นว่า x ตัวนี้เนี่ย เนี่ยคู่นี้ใช่ไหมครับ ยี่สิบ x กับ สอง x เนี่ยเห็นไหมว่า ฐานเขาเหมือนกันก็คือฐาน x และเลขชี้กำลังของเขาก็ยังเท่ากันอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำมาบวกลบกันได้นะครับผมบวกสอง บวกสองกับบวกยี่สิบนะครับผมอ่ะผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ จะกลายเป็น เท่าไหร่เดี๋ยว อ่ะนะครับผมอ่ะเขียนตัวข้างหน้าเข้ามาก่อน ห้า x กำลังสองนะครับดึงเขาลงมาอ่ะบวกสองกับบวกยี่สิบก็จะกลายเป็นบวกยี่สิบสอง x นะครับแล้วก็บวกแปดก็เขียนมานะครับผมอ่ะเห็นไหมง่ายๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับผมไม่ยากเนาะเรื่อง การคูณพหุนามเราไปดูกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นเอกนามเอ้ยเป็นพหุนามคูณอยู่กับพหุนามใช่ไหมใน step แรกเลยครูแบงก์ก็ เนี่ยเอาตัว สอง a กำลังสองเนี่ยคูณกระจายเข้าไปนะครับผม คูณกระจายเข้าไปในทุกๆตัวเลย นะครับผมแล้วก็ อันนี้ หนึ่งนะครับผมตัวหนึ่งตัวนี้ลบหนึ่ง เราคูณกันหนึ่งไม่ได้ลบหนึ่งนะครับเราต้องเอาเครื่องหมายเขามาด้วยเนาะลบหนึ่งเนี่ยเราก็คูณเขาเนี่ยกระจายเข้าไปอีกเหมือนกันนะครับผม คูณเข้ามากระจายกันในทุกๆตัวนะครับผมอ่ะ เรามาคูณตัวฝั่งสีแดงกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขียนเท่าเครื่องหมายเท่ากับไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมันจะยาว อ่ะ เสร็จแล้วตัวฝั่งของสีแดงใช่ไหมก็คือวงเล็บ สอง a กำลังสองคูณอยู่กับอะไรคูณอยู่กับลบ a กำลัง สามนะครับผมอ่ะ อ่ะสีแดงคูณอยู่กับอะไรอีก ก็คือสอง a กำลัง สองคูณอยู่กับอะไรคูณอยู่กับ ห้า a นะครับสีแดงหมดหรือยัง อ่ะสีแดงหมดแล้วต่อมาเราก็มาคูณกันในส่วนของ part ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับผมอันนี้ก็ปึ๊บอ่ะวงเล็บติดกันก็คือการคูณเนาะอ่ะลบหนึ่งนะครับผมลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณอยู่กับอะไร คูณอยู่กับลบ a กำลังสามนั่นเองนะครับผมอ่ะ อ่ะอีกตัวหนึ่งลบหนึ่งคูณอยู่กับอะไร ลบหนึ่งคูณอยู่กับ ห้า a นะครับผมปึ๊บ ห้า a กำอ่าไม่มีกำลังนะครับผมอ่ะเห็นไหมว่า ท่านเนี้ยมันจะไม่ยากนะครับผมแต่มันจะงงเฉยๆเพราะว่ามันเยอะนะครับผมก็คือเราจับตัวไว้หนึ่งตัวอย่างเช่นครูแบงค์จับ สอง เอ เอาไว้ สอง เอ กำลังสองแล้วครูแบงค์ก็กระจายคูณกระจายเข้าไปนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วมันก็ถึง part ของการคำนวณนะครับ อ่ะสองคูณอยู่กับอันนี้ถ้าเราไม่ได้เขียนเลขสัมประสิทธิ์ไว้ก็คือเลขของเขาคือเลขหนึ่งนะครับผมสองคูณหนึ่งก็ได้ สองนะครับผมอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบผลลัพธ์ที่ออกมาก็ต้องเป็น ลบนะครับผมลบ อ่ะอันนี้ก็เป็นฐาน A อันนี้ก็เป็นฐาน A ใช่ไหมครับ ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันก็คือสองบวกสามก็ได้เป็นอะไรสองบวกสามได้ ห้านะครับผมต่อมา ห้าเอ่อ สอง เอ กำลังสองคูณอยู่กับ ห้า เอ สองคูณกับห้า สองคูณห้าได้เป็นอะไรได้เป็น สิบนะครับผมสิบเป็นจำนวนเต็มรายเต็มบวกนะครับเพราะว่าสองอันนี้ก็เป็นบวกผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ต้องเป็นบวกเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะ ถ้า A ตัวนี้ไม่ได้เขียนเลขชี้กำลังไว้เลขชี้กำลังเขาก็คือเลข หนึ่งนะครับผมอ่ะ ฐานเหมือนกัน ใช่ไหมฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันก็คือ A กำลังสองบวกหนึ่งกลายเป็นสามอ่ะฝั่งสีแดงหมดแล้วนะครับผมต่อมาเป็นฝั่งของสีน้ำเงิน เนาะอ่ะลบกับลบลบจะลบกลายเป็นบวกนะครับผมนี่ไงลบกับลบตัวนี้กลายเป็นลบจะลบกลายเป็นบวกเนาะ เดี๋ยวเอาปากกาลบเออเอายังลบลบก่อนเดี๋ยวพวกแกจะสับสนกันนะครับเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับ อ่ะลบจะลบเป็นบวกหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับซึ่งครูแบงค์ตัวนี้จะไม่เขียนไว้เนาะ a กำลังสามนะครับผมเพราะว่าข้างหน้าไม่มีตัว a อันนี้ครูแบงค์จะไม่เขียนไว้นะครับผมเพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่นิยมเขียน กันทั้งที่เป็นเลขสัมประสิทธิ์แล้วก็เป็นเลขชี้กำลังนะครับผมอ่ะต่อมาลบหนึ่งคูณอยู่กับ ห้า เอ อันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งคูณห้าก็ได้ห้านะครับผมอันนึงเป็นเครื่องหมายบวกอันนึงเป็นเครื่องหมายลบลบเจอบวกก็กลายเป็นลบนะครับผมลบ ห้า เอ นะครับผมอ่ะ บางคนดูผิวเผินอาจจะเสร็จแล้วแต่ว่าสังเกตเห็นว่าตัวอะไรเอ่ยที่มันมีดีกรีเท่ากันนะครับผมเนี่ยที่มันมีดีกรีเท่ากันเลยก็คือ สิบ เอ กำลัง สามนะครับผม กับ a กำลังสามนะครับผมเห็นไหมว่าเนี่ยฐานเหมือนฐานกับเลขชี้กำลังเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้หน้าตาเหมือนกันเราก็ยังมาสามารถดำเนินการอะไรกับมันต่อได้นะครับผมก็คือการที่เอาสิบ สิบเนี่ยบวกกับอีกหนึ่งนะครับผมสิบบวกหนึ่งก็กลายเป็นสิบเอ็ดนะครับผมก็กลายเป็นบวก สิบเอ็ด เอ กำลังสามลบ ห้า เอ นะครับผมนี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็ไม่มีการบ้านนะครับผมให้พวกเรากลับไปเคลียร์การบ้านเก่าๆให้เสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับผมครูแบงค์จะได้ไม่ต้องโทรหาผู้ปกครองนะครับผมเป็นผลดีกับพวกเราได้แหละเพราะว่าการบ้านที่ส่งมาครูแบงค์สามารถตีเป็นคะแนนได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย